สวัสดีครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่ครับผมยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ เข้าสู่ช่องอ้วนมารีสตอรี่ครับผมนะครับพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ ตลาดค้าไก่สดร้านโอมาชาลีฟครับผมนะครับนี่ครับผม พามาดูความสวยสดงดงามครับผม ร้านโอมาชาลีฟนะครับ ตลาดค้าไก่สดที่ใหญ่ที่สุดและเยอะที่สุด แล้ววงเล็บถูกที่สุดนะครับผมนี่ครับ เป็นไก่สดๆสวยๆนะครับ ของร้านโอมาชาลีฟครับผมนะครับนี่ครับ สุดยอดมากนะครับผมนี่ครับ พร้อมแล้วนะครับ วันนี้นะครับยินดีต้อนรับครับผมนะครับนี่ครับ มาชมโปรโมชั่นดีๆของร้านโอมาชาลีฟครับผมนะครับนี่ครับ ไฟสวยมากนะครับ สวยสดงดงามนะครับ ช่องอ้วนมารีสตอรี่ครับพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับมาชมบรรยากาศตลาดค้าไก่สดนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดและเยอะที่สุดและวงเล็บ ถูกที่สุดนะครับ ผมร้านโอมาชาลีฟครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ เข้าสู่ช่องอ้วนมารีสตอรี่ครับผมนะครับพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC มาชมบรรยากาศตลาดค้าไก่สดนะครับ ตลาดค้าไก่สดที่ใหญ่ที่สุดและเยอะที่สุดร้านโอมาชาลีฟครับผมนะครับนี่ครับ สวยสดงดงามนะครับ รับประกันความสดสะอาดและก็ปลอดภัยนะครับ ใส่ใจผู้บริโภคครับผมนะครับ นี่เป็น ไก่นะครับ ไก่บ้านนะครับผ่านะครับครึ่งตัวครับผมราคากิโลกรัมละ70 บาทครับผมนี่ครับ สวยสดงดงามมากครับผมนี่ครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับ ต้องการไก่สดสวยๆนะครับ ไก่บ้านหรือว่าจะเป็นไก่พันธุ์หรือว่าจะเป็นไก่สามสาย ก็ขอเชิญได้นะครับ ที่ร้านโอมาชาลีฟครับผมนะครับนี่ครับ พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับมาชมบรรยากาศตลาดค้าไก่สด ที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับ น้องมาเติมให้ดูนะครับ น้องสาวน่ารักมากครับผมนะครับ เป็นน้องๆทีมงานของโอมาชาลีฟครับผมนะครับ พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับมาชมบรรยากาศ ตลาดค้าไก่สดที่ใหญ่ที่สุดและเยอะที่สุดนะครับ ร้าน โอมาชาลีฟครับผมนะครับนี่ครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง อันนี้เป็น น่องเล็กนะครับ ผมน่องเล็กนะครับ ผมน่องเล็ก น่องเล็ก อันนี้เป็นปีกบนนะครับ ปีกบนนะครับ อันนี้เป็นปีกปลายครับผมนะครับ มีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับ นี่85 บาทครับผมน่องเล็กนะครับผม น่องเล็ก น่องเล็กปีกบนนะครับ85 บาท อันนี้เป็นปีกบนนะครับ ปีกกลางครับ150 บาท อันนี้เป็นปีกปลายนะครับ ปลายปีกหรือปีกปลาย นี่เป็น น่องใหญ่ครับผม80 บาทครับผมสวยสดงดงามนะครับอัปเดตราคานะครับ ราคาตลาดค้าไก่สดที่ใหญ่ที่สุดและเยอะที่สุดร้านโอมาชารีฟครับผมนะครับนี่ครับ สวยสดงดงามมากมายครับผมนะครับนี่เป็นเครื่องในครับเป็นกึ่นนะครับ เป็นกึ่นนะครับ60 บาทครับผมนะครับกึ่นสวยๆนะครับ รับประกันความสดสะอาดและก็ปลอดภัยนะครับใส่ใจผู้บริโภคต้องร้าน โอมาชารีฟนะครับผมนะครับนี่ครับผมนะครับร้านโอมาชารีฟนะครับผม สวยสดงดงามครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ใครต้องการนะครับ ไก่สดๆสวยๆนะครับราคาถูกนะครับผมขอเชิญได้ที่ร้านโอมาชารีฟนะครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ เข้าสู่ช่องอ้วนมารีสตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ มาชมบรรยากาศตลาดค้าไก่สดร้านโอมาชารีฟครับผมนะครับ สวยสดงดงามนะครับยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างรับประกันความสดสะอาด และก็ปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคนะครับขายดีมากเลยนะครับผมนะครับ ร้านโอมาชารีฟครับผมนะครับนี่ครับ พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับมาชมบรรยากาศ ตลาดค้าไก่สดครับผมนะครับอันนี้เป็นเท้าไก่นะครับผมนะครับ เป็นเท้าไก่นะครับผมนะครับนี่หรือว่าเล็บมือนางครับผมนะครับเท้าไก่หรือเล็บมือนางสวยสดงดงามครับน่ารับประทานมาก นี่จะเป็นน่องเล็กครับผมปีกบนครับ85 บาทครับผมนะครับอันนี้เป็นเนื้อไก่ครับผมนะครับ เนื้ออกไก่ครับผมนะครับเนื้ออกไก่อันนั้นเป็นปีกกลางครับผมปีกกลางนะครับ150 บาท อันนี้เป็นน่องใหญ่ครับผมน่องใหญ่80 บาทครับผมนะครับ สวยสดงดงามนะครับ ชั่งด้วยระบบ กิโลดิจิตอลนะครับผมนี่ครับ มีป้ายบอกราคาไว้ชัดเจนครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับยิ่งใหญ่อลังการนะครับ นี่ราคา25 บาทครับผมนะครับตามป้ายเลยนะครับเป็นข้อไก่นะครับข้อไก่ สุดยอดมากครับราคานะครับนี่ครับมีเครื่องทำความเย็นเรียบร้อยนะครับ รับประกันความสดครับ ความสดนะครับสะอาดและก็ปลอดภัยนะครับไม่มีแมลงแม้แต่ตัวเดียวนะครับผมนี่ครับรับประกันเข้าไม่ได้แน่นอนครับ เป็นตลาดค้าไก่สดติดแอร์ที่ใหญ่และเยอะที่สุดและวงเล็บ ถูกที่สุดนะครับผมอันนี้เป็นปลายปีก40 บาทครับผมนี่ครับ ปลายปีกสวยๆนะครับอร่อยมากน้องแอดชอบทานมากนะครับ ช่องอ้วนมารีสตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับมาชมบรรยากาศ ตลาดค้าไก่สดนะครับที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับและวงเล็บถูกที่สุดและสะอาดที่สุดครับผม สวยสดงดงามนะครับนี่ครับ นี่เป็นกึ่นนะครับ60 บาทกึ่นสวยๆนะครับ เนื้อไก่สวยๆนะครับอกไก่สวยๆนะเป็นน่องใหญ่ครับผม น่องใหญ่เป็นปลายปีกปีกปลายนะครับหรือว่าจะเป็นนี่ปีกกลางนะครับผมเป็นเนื้ออกนะครับผมนี่ครับ นี่จะเป็นเล็บมือนางครับผมเล็บมือนางนะครับอันนี้เป็นน่องเล็กครับผม ปีกบนนะครับห้องน่องเล็กนะครับผม85 บาทครับผม อันนี้เป็นเท้าไก่หรือว่าตีนไก่นะครับเท้าไก่ครับผมนะครับนี่ครับ ซุปเปอร์ครับผมซุปเปอร์นะครับ สวยสดงดงามนะครับนี่ครับสดสะอาดแล้วก็ปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคนะครับก็ขอเชิญได้ที่ร้านโอมาชาลีฟนะครับผมนะครับ จำหน่ายไก่สดๆสวยๆราคาถูกๆนะครับราคาไม่แพง นี่ครับมีทั้งแบบหั่นเสร็จเรียบร้อยนะครับพร้อมแกงพร้อมต้มพร้อมรับประทานได้เลยครับผมนะครับ นี่เป็นโครงไก่ครับผมนะครับ โครงไก่สวยๆนะครับ สวยมากและสดมากสะอาดมากเลยครับดูครับไม่มีแมลงวันแม้แต่ตัวเดียวนะครับ รับประกันนะครับไม่มีแมลงไม่มีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม มีใบรับประกันใบรับรองจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีใบ JP มีใบรับประกันนะครับผมนี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อสะโพกครับผมเนื้อสะโพก90 บาทนะครับผม มีป้ายบอกราคาไว้ชัดเจนนะครับอันนี้เป็นปีก นะครับ ปีกเต็มนะครับปีกเต็ม80 บาทดูครับ สวยสดงดงามครับ80 บาทปีกเต็ม อันนี้เป็นน่องเต็มนะครับสะโพกครับผม80 บาท โครงไก่30 บาทครับผมเนี่ยโครงนี้แบบสวยมากนะครับไม่ใช่โครงแบบ โครงนี้โครงติดเนื้อนะครับโครงติดเนื้อ30 บาทนี่ครับ สวยมากราคาแบบ สวยจริงๆครับราคาก็สวยครับ30 บาทถูกกว่านี้มีอีกไหมครับผมนะครับนี่ครับ ขอเชิญได้นะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ ที่ร้านโอมาชาลีฟนะครับผมนะครับยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม อันนี้เป็นไก่สับไก่ที่หั่นแล้วครับกิโลกรัมละ50 บาทนี่พร้อมที่จะไปต้มไปแกงนะครับไปทอดได้เลยครับผม พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใด ต้องการไก่สดๆสวยๆก็ขอเชิญได้ที่ร้านโอมาชาลีฟนะครับผม รับประกันความสดสะอาดและก็ปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคนะครับขอเชิญได้ที่ร้านโอมาชาลีฟครับผมนะครับนี่ครับผม นี่ครับดูครับกึ๋นหั่นแล้วนะครับกึ๋นหั่นแล้ว50 บาทนะครับผม พร้อมที่จะแกงพร้อมที่จะผัดได้เลยนะครับน้องแอดชอบรับประทานมากนะครับสำหรับกึ๋นหรือว่าตับนะครับ ผัดเครื่องในไก่ผัดพริกแกงเครื่องในไก่ครับผม อันนี้จะเป็นนะครับนี่เป็น ตูดไก่นะครับตูดไก่นะครับท่านที่ชอบรับประทานนี่เลยครับ90 บาท สวยสดงดงามนะครับ โภชนาการทางอาหารสูงมากนะสำหรับไก่ครับผม นี่เป็นไก่บดครับผมนี่เห็นราคาไม่ต้องตกใจนะครับ60 บาทจริงๆจ้านะครับ ถูกกว่านี้มีไหมครับผมนะครับนี่ครับ นี่135 บาทครับผมนะครับ40 บาทจ้านะครับผมนี่ครับเป็นปลายปีกครับผม นี่เป็นข้อไก่25 บาทครับผมนี่ครับ สวยสดงดงามนะครับยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับต้องการไก่สดๆสวยๆก็ขอเชิญได้ที่ร้านโอมาชาลีฟนะครับผมนะครับยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องดูบรรยากาศขายดีมากเลยนะครับ ชิ้นส่วนอะไรไก่ครบทุกชนิดนะครับมีป้ายบอกราคาไว้ชัดเจนนะครับรับประกันความสดสะอาดและก็ปลอดภัยนะครับใส่ใจผู้บริโภคมีน้องๆทีมงานของโอมาชารีฟไว้คอยต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ สดสะอาดปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคต้องร้านโอมาชารีฟนะครับผมนะครับก็ขอเชิญได้นะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับต้องการจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้ที่ร้านโอมาชารีฟนะครับผมนะครับ เป็นตลาดค้าไก่สดที่ใหญ่ที่สุดและเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดแล้วก็สดสะอาดปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคนะครับผมนะครับนี่ครับ หรือจะเป็นไก่เป็นตัวก็มีครับผมนะครับสวยสดงดงามครับดูบรรยากาศขายดีมากเลยนะครับผมนี่ครับ เป็นเครื่องในไก่สวยๆนะครับผมเครื่องในไก่สวยๆครับเครื่องในไก่สวยๆครึ่งตัวนะครับผมนี่ครับ นี่เป็นไข่ครับผมนี่ครับ ไข่แดงครับผม ไข่แดงหรือพวงไข่ครับนี่ครับสวยสดงดงามครับผมนี่ครับ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างครับสดสะอาดและปลอดภัยดูราคาครับเห็นราคาแล้วไม่ต้องตกใจนะครับนี่ครับ85 บาทจ้านะครับอันนี้70 บาทครับครึ่งตัวนะครับ พร้อมที่จะไปต้มไปแกงไปรับประทานได้เลยครับเป็นพวงไข่สวยๆครับผมนะครับนี่ครับ นี่เป็นเครื่องในครับผมนี่ครับเครื่องในครับเครื่องในมีครบนะครับเครื่องในมีครบ เป็นตับเป็นกึ๋นนะครับ เป็นเนื้อไก่นะครับผมนี่ครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ มากดไลค์มากดแชร์มากดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำ คอนเทนต์ดีๆนะครับให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ